สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Preview สินค้า shfiguarts kamenrider Saber Brave Dragon และ kamenrider Blades Lions Senki นะครับ ก็เริ่มไปที่ kamenrider Brave Dragon นะครับ จะออกวางขายเดือน 2 2021 ราคา 3,520 เยนนะครับผม และในส่วนของ kamenrider Blades Lions Senki เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดสะกดชื่อผิดผมขอโทษนะครับผม จะออกวางขายเดือน 3 2021 ในราคา 5,500 เยนนะครับผม ส่วนของรายละเอียด figure ทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งที่หลายๆคนเรียกว่าเซ็งนั่นก็คือในส่วนบริเวณของเข็มขัดเนี่ยมันไม่ได้ติดสติกเกอร์มาให้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของแถมเนี่ยก็มีมาให้ภายในกล่องแต่ละกล่อง ก็รอดูแล้วกัน ในส่วนของ driver เนี่ยก็ต้องรอดูว่าลุงบันเขาจะใจดีหรือเปล่าเนาะโอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ